อันนี้คือหยังก่อครับ หมอครับ
ถังขยะเปียก
ถังขยะเปียก อ๋อ ตี้เปิ้นว่าถ้าใผกิ๋นของหยังบ่หมดก็เอามาใส่ในนี้
ทำแบบนี้มันมีกลิ่น มันเหม็น
เออ มันบ่เหม็นแต๊ มันคล้ายๆ เป๋น EM คล้ายๆ อะหยังสาบเหมือนกับนี่นะ แล้วมันจะมาลงลุ่มนี่กะ อ๋อ
อันนั้นแล้วแต่ถ้าเขาเจาะฮู เขาจะเอาน้ำมาก็
อ๋อ แต่นี่เป๋นแค่นี่บ่ได้ แค่เป
มาถึงนี่มันก็เป๋นปุ๋ยละ
อ๋อ แล้วในนี่มีไส้เดือนมีอะไร
เขาบ่ได้ใส่ แล้วแต่เขาใส่ก็ได้นะ ไส้เดือน
แต่ว่าเนี่ยเขาล่อแมลงวันเข้ามา
แม่น แต่อันนี้รอบข้างนี่เขาไส้เดือนปล่อยอยู่
อ๋อ
แต่อันนี้จะล่อแมงวันลายเข้ามา เพราะแมงวันลายจะมา
คือมัน ไข่ละคือมันย่อย คือหนอนน่ะมันย่อยอาหารกำเนาะ
แล้วเขาเอาหนอนไปเลี้ยงสัตว์
นี่ฮะ โอ้โห
นี่แมงวันลายมันก็จะบินแบบนี้
นี่
เนี่ย
โอ้
แมงพวกนี้บ่มีโรค แล้วก็บ่ได้
อ๋อ แมงวันนี่เขาเก็บไข่มันนะกะ
เออ เนี่ย
นี่ฮะ
ที่ไข่มันโลละ 20,000 อะ
โอ้โห นี่ครับ แมงวันลาย
ตัวจะยาว
นี่
นี่ฮะ มันบ่กิ๋นพืชผัก มันจะกิ๋นน้ำตี้เกาะ เกาะใบไม้บ่ได้
อ๋อ แล้วคือมันไข่ในแป๊บไม้นี่แหละ เออ นี่ฮะ โอ้ ผมเห็นอยู่นะครับ ในตี้ว่า อายุน้อยร้อยล้านเขาเยียะกั๋นนะ
นี่แมงวันลายก็กำลังมาทดสอบ
โอ้ สุดยอดเลยครับนี่ ผอ.เบียร์นี่นะ เนี่ย ทุกอย่างแต๊ๆ